นะฮะที่จังหวัดอ่างทองรวมถึงพระนครศรีอยุธยาเป็นอีกหนึ่งจังหวัดคุณผู้ชมฮะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขณะนี้เนี่ยมีน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนรวมถึงพี่น้องพื้นที่ทางการเกษตรของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายกันไปแล้วเนี่ยขยับมาดูในจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันบ้างวันนี้พลเอกจีรัตน์บุญชยานะครับผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ย ก็ได้นำคณะครับลงเรือไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมรวมถึงแนวป้องกันโบราณสถานที่วัดชัยวัฒนารามพระตำหนักสิริยาลัยวัดกษัตริยาธิราชวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็ไปเยี่ยมผู้ประสบภัยพร้อมมอบถุงยังชีพข้าวกล่องให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลภูเขาทองอำเภอพระนครศรีอยุธยาก็ได้มอบหมายนะครับให้ทหารพัฒนาเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือประชาชนทั้ง 16 อำเภอซึ่งตอนนี้นะเขาบอกว่ากำลังทหารเนี่ยเตรียมความพร้อมนะฮะพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ที่ประสบเหตุอุทกภัยเลยนะครับ